คราวนี้มาดูการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ที่ไปประยุกต์กับแรงลอยตัว หมายความว่าไง มาดูนิยามก่อน แรงลอยตัวเนี่ยนิยามมันคือเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่ คนที่ค้นพบคือชื่อว่าอะคิมิดิส อะคิมิดิสเขาค้นพบว่าวัตถุใดๆที่จมอยู่ในของไหลทั้งก้อนหรือจมอยู่เพียงบางส่วนจะถูกแรงลอยตัวกระทำ โดยขนาดของแรงลอยตัวจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของไหลที่ถูกแทนที่ ก็เหมือนเวลาเราไปอยู่ในอ่างน้ำอ่ะ พอเราลงไปในอ่างปุ๊บน้ำมันจะทะลักออกจากอ่างถูกป่ะ ปรากฏว่าน้ำที่ทะลักออกมันก็จะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของเขานั่นเอง พิสูจน์ง่ายๆนี่ไงจากสมดุลเราสามารถใช้ขึ้นเท่ากับลง ขึ้นจะมีแรงลอยตัวลงก็จะเป็นน้ำหนัก แรงลอยตัวก็คือ M ของเหลว G น้ำหนักก็ M วัตถุ G แต่มวลของของเหลวจะเป็นโลของเหลวและเฉพาะปริมาตรที่จม แต่ถ้าฝั่งวัตถุก็จะเป็นโลวัตถุ V ทั้งหมด ดังนั้นเราจึงได้ว่าแรงลอยตัว เอฟ บี B คือ buoyancy นี่แหละ จะมีค่าเท่ากับมวลของเหลวคูณ G มวลของเหลวก็กลายเป็นโลของเหลว V จม G ประยุกต์เป็น simple ได้ยังไง ไปดูที่รูป อันนี้คือน้ำนะ มีของจมน้ำอยู่ จมเป็นระยะ H จากนั้นถ้าตอนสมดุลเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงลอยตัวตอนแรกที่ตั้งเป็น เอฟ บี dash จะย่อมเท่ากับน้ำหนัก ก็สามารถใช้ขึ้นเท่ากับลง เอฟ บี dash มีค่าเท่า เอ็ม จี เอฟ บี dash โลของเหลว ปริมาตรจมตอนแรกคูณ G G สองข้างตัดกันได้ ปริมาตรที่จมก็คือ A พื้นที่หน้าตัด A นะ คูณกับส่วนที่จมตอนแรกคือ H เราจะหามวลของวัตถุได้ด้วยว่ามีค่าเท่ากับโลของเหลว A คูณ H อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่เป็นของเก่า จากนั้นมาดู Simple Harmonic พอพี่กดต่อดูนะ ให้ลึกลงไปอีกเป็นระยะ x แล้วปล่อยมือจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันก็จะลอยกลับขึ้นมา
ถูก ใช่ มันจะลอยกลับขึ้นมาได้เพราะ
พยายามกลับสมดุลเหมือนเดิมปะ
เพราะ แรงลอยตัวที่มันเพิ่มขึ้น ณ เหตุการณ์ที่หนึ่ง แรงลอยตัว เอฟ บี dash มันเท่ากับน้ำหนักแล้ว แต่น้ำหนักมันเปลี่ยนได้ไหม
ค่ะ ได้
ไม่ได้ น้ำหนักมันขึ้นกับมวลกับ G ดังนั้นจมมากจมน้อยน้ำหนักก็เท่าเดิมไหม
เท่า
ถูก จมมากจมน้อยน้ำหนักมันก็เท่าเดิม แต่พอเรากดเพิ่ม x น้ำหนักไม่เปลี่ยนแต่แรงลอยตัวเพิ่มป่ะ
เพิ่ม
ถูก เพราะแรงลอยตัวมันจะขึ้นกับปริมาตรที่จมไง ดังนั้นยิ่งจมมากขึ้นแรงลอยตัวเพิ่ม ดังนั้นแรงลอยตัวที่เพิ่มขึ้นตัวนี้แหละ จะทำหน้าที่เป็นแรงยืดหยุ่น ทำให้วัตถุนี้เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบ Simple Harmonic ไง
อืม
เข้าใจยัง
ค่ะ
พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เทคนิคเลยว่า เริ่มจากแรงยืดหยุ่นของระบบตั้งเลยก็คือ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ ตัวที่ทำที่เป็นแรงยืดหยุ่นก็คือแรงลอยตัวที่เพิ่มขึ้นก็คือโลของเหลว V จม G ที่เพิ่มขึ้นเท่ากับ เค เอ็กซ์ ส่วนปริมาตรจมที่เพิ่มขึ้นคือ A คูณกับ X ย้ำนะเฉพาะที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ H บวก X นะ มันเป็นเหตุการณ์ที่สองเข้าใจไหม
ค่ะ
จากนั้น x คือระยะยืดหยุ่นของระบบปรากฏว่า x สองข้างนี้ก็ตัดกันได้ชึบชึบ k ยืดหยุ่นของระบบ ก็มีค่าเท่ากับโลของเหลว a คูณ g เป็นความยืดหยุ่นของเหตุการณ์นี้ จากนั้นเราก็ใช้
ค่ะ
เอ็ม เค เหมือนเดิม คาบเท่ากับ สอง พาย square root m ส่วน k โดย m นี่ไงทำมาจากข้างๆแล้ว ก็คือโลของเหลว a คูณ h ส่วน k ระบบคือโลของเหลว a คูณ g อ้าว a ตัด a โลตัดโล เฮ้ย กลายเป็น สอง พาย square root h ส่วน g ไง